อันนี้ก็พ่อควานมาถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็บอกอาการของพี่หนุ่มไป อันนี้ก็พ่อควานเข้าไปดูนะคะ แต่มันก็ปกตินะ เพราะว่าเขาใกล้จะตกมันแล้วนะคะ เขาสมบูรณ์เกินไปนะคะ ก็คือเขาสมบูรณ์นะคะ ดูเสียงเขา อันนี้เป็นเสียงสองนะคะ จะได้ยินยากนะคะ ก็คือตั้งแต่คุณน้ามาเลี้ยงเราก็ นะคะ จะกลับมาได้ยินนะคะ แล้วก็ มาได้เห็นนะคะ เวลาเขาร่าเริงเหมือนเก่าแล้วนะคะ อันนี้ก็บวกกับว่าการเขาจะตกมันด้วยนะคะ เมื่อกี้เสียงสองด้วยนะคะ เมื่อกี้
เจ้าบ่อยู่ผู้ใดเข้ามาว่างหมดบ่
ก็หนุ่มคนเดิมกลับมาแล้วนะคะ คนเดิมที่ว่านี้ไม่ใช่ว่า นะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำร้ายควานเหมือนเดิมนะคะ คือ พี่หนุ่มคนเดิมคือพี่หนุ่มที่ร่าเริงนะคะ ที่มีชีวิตชีวานะคะ ไม่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ กลับมาแล้วนะคะ เพราะที่ผ่านมาก็พูดกับคุณแม่อยู่เรื่อยนะคะ เวลามาเยี่ยมพี่หนุ่มอะไรอย่างนี้นะว่า ทำไมพี่หนุ่มเขาเหมือนกับช้างเป็นโรคซึมเศร้าจังเลยแม่เขาดูซึมๆนะแม่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาก็กลายเป็นพี่หนุ่มขี้เล่นนะคะ แถมยังมีหลายเสียงนะคะ ก็ตอนเย็นแล้วไม่ได้เล่นน้ำนะพี่หนุ่ม และที่นอนจะแฉะนะคะ สั่งได้อะไรได้นะคะ นี่แค่นี้ก็เสียงสองนะคะ เสียงสอง เสียงสองนะคะ ก็แม่ FC อาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่าจะได้ยินยากนะ นี่ก็คือเสียงสองของเขานะคะ
แต่ที
<laughs> เจ้าโก้อยู่นี่นะคะ เจ้าโก้กลัวว่าจะโดนฟ้องเหมือนกันนะคะ
เสียงแบบไหนฮะเนี่ยอาจจะยินเสียงแบบ ยินหาไหม ยินแล้ว
เมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าไม่หลบก็เรียบร้อยนะ นี่ก้อนใหญ่เบ้อเร่อนะคะ ใหญ่กว่ากำมือหนูอีกนะคะ ใหญ่มากๆเลย เพราะว่าเขาโยนมา ถ้าเกิดว่าไม่ถอยหลังก็เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเขากะโดนด้วยนะคะ ก็โดนขาไปนะคะ นะคะ ให้กิน อันนี้ก็คือเขาร่าเริงนะคะ เขาไม่เหมือนกับเมื่อก่อน เขาดูว่าเหมือนกับว่าพี่หนุ่มเขามีชีวิตชีวานะคะ นี่ก็สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ร่างกายเขาสมบูรณ์พร้อมที่จะตกมันแล้วนะคะ ก็คือแสดงอาการแบบนี้
แน่แน่
ต่อไปก็
ไอ้ว่าไอ้โบไอ้ไปเชื่อให้
นะคะ
ว่าวันปากตายกลางเตียงแล้วไปเชื่อ
อันนี้เราก็ต้องให้พ่อควานนะคะระมัดระวังนะคะ อย่าประมาทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยปลอกกับโซ่นี้สำคัญเลยนะคะ เวลาจะออกไปไหนนะคะ เราก็ต้องนะคะ เช็คโซ่กับปลอกไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่ เซฟความปลอดภัยได้มากที่สุดแล้วนะคะ เพราะขมับเขาก็เริ่มเปิดแล้วนะคะ นู่น ซูมไปก็อาจจะไม่เห็นนะคะ แต่ถ้ายืนอยู่ตรงนี้เห็นนะคะ เห็นนะคะ รูขมับเขาเปิดนะคะ ก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าเขาจะ ตกน้ำมันตอนไหนคะ ไม่รู้ว่าเขาจะออก ว่าเขาจะตกมันวันไหน ตอนไหน เพราะว่าเขาไม่ได้ตกมันมาก็2 ปีแล้วนะคะ2 ปีเต็มเลยนะคะ
ก็ปลูกเองมาเมื่อเช้าเอง
ปูมาเมื่อเช้าเหรอคะ
อืม
มาดู
อืม
ปูก็บอกว่ายังไม่ตกง่ายใช่ไหมคะ
อืมมันยังไม่เต็มที่ของมันหรอก
ยังไม่เต็มที่นะคะ อันนี้เขาอ้วนมากๆนะคะแล้วก็เราตามใจเขาเหมือนกันนะตามใจเขาเยอะอย่างเมื่อก่อนเขาอยู่กับปูเกตอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะไม่ได้โดนตามใจอย่างนี้นะคะ อันนี้ ก็คุณน้าตามใจนะคะคุณแม่ตามใจนะทุกคนตามใจหมดเลยนะคะ แค่ร้องขอก็โยนให้แล้ว นะคะ อ๋อพี่หนุ่มก็กลับมาล่าเริงเหมือนเดิมแล้วนะครับนะ เพราะว่าเขาอยู่บ้านหลังนี้เขา ตั้งแต่คุณน้ากลับมาอยู่ก็คือไม่เหงานะคะก็คุณน้าก็อยู่นี่ตลอดนะคะนู่นนะคะคุณน้าคุณแม่ขึ้นมาเล่นอยู่นี่ทุกอาทิตย์นะคะ ก็ไม่เหงาเหมือนเดิมแล้วนะคะก็มีพี่น้องมีพ่อมีแม่นะคะคอยดูเขาอยู่นะคะแล้วก็เขามีนู่นนะคะเพื่อนเล่นนะคะ
เห็นไหม เนี่ย
เจ้าโก้นะคะเจ้าโก้
เห็นไหม
แต่ว่าอาการนี้ก็คือเราต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องเขาลองใจควานค่ะเพราะว่า ก็พี่หนุ่มเขาอยู่กับหนูมานานใช่ไหมคะก็คุณพ่อเขาจะชอบเล่าให้ฟังว่าถ้าพี่หนุ่มเขาเป็นอะไรอย่างนี้นะแสดงว่าเขาจะลองใจควานนะคะเขาจะรู้เขาอยากรู้นะคะว่า ควานจะนะคะใจขนาดไหนนะคะจะ กล้าขนาดไหนนะคะเขาจะมีการลองใจควานด้วยนะคะ อันนี้หนูก็ ต้องบอกไปกับคุณน้าด้วยนะคะนี่เราก็บอกไปกับคุณน้าเรียบร้อยแล้วนะคะว่าระวังเด้อนี่อาการนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาจะลองใจควานนะคะคือเขาจะทำให้เราเชื่อใจนะคะว่าเขากลัวเรามากๆนะคะแล้วเขาก็จะลองใจโดยการที่อาจจะทำบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าจะไม่เอาถึงกับเสียชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็น นะคะ
ไอ้หากระจุกแก้วมาเตะก่อน
ที่คุณพ่อเชษฐ์เล่ามานะคะบอกให้ฟังนะเพราะว่าหนูจะอยู่กับคุณพ่อเชษฐ์เยอะที่สุดนะคะเวลาเก็บหลักช้างก็หนูก็จะเก็บช่วยคุณพ่อนะคะก็เขาจะให้สังเกตอาการด้วยนะคะถ้าเกิดว่าสายตาของพี่หนุ่มเป็นอย่างนี้นะคะท่าทางอาการของเขาเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมาช่วยพ่อให้ออกไปไกลๆนะคะให้คุณพ่อเก็บคนเดียวนะคะก็คุณพ่อฝึกไว้เยอะเลยนะคะแล้วก็การดูช้างการนู่นการนี่การนั่นนะคะสอนสารพัดทุกอย่างเลยนะคะ
ลาเลยมาทำไม
เพราะว่าพี่หนุ่มเขาจะเป็นช้างที่ ถ้าเรารู้ใจนะคะเรารู้ใจแค่มองนิดเดียวเราก็รู้แล้วนะคะ ว่าเขาคิดยังไงนะคะ อันนี้ก็คุณพ่อสอนไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ยิ่งแต่ก่อนเขาเสียอย่างนี้ค่ะก็เขาพูดตลอดนะคะพูดทุกวันนะคะแม้กระทั่งตอนไปตัดหญ้านะคะหรือว่าเก็บหลักช้างหรือว่ากินข้าวนะคะเขาจะกำชับกับหนูอย่างเดียวเลยนะคะว่าอาจจะเป็นยังไงก็ช่างนะอย่าขายพี่หนุ่มนะนะคะ ให้พี่หนุ่มอยู่กับเราจนแก่เลยพ่อกลัวว่าถ้าเกิดว่าขายพี่หนุ่มไปนะคะกลัวว่าเขาจะเอาพี่หนุ่มไปลากไม้นะคะทรมานเขานะคะ กลัวว่าพี่หนุ่มเขาจะไม่สบายนะคะให้อยู่กับเรานี่แหละนะคะ พ่อก็เลยปลูกฝังนะคะที่จริงคุณพ่อบอกว่าอยากได้ลูกชายนะคะแต่มีลูกสาวเกิดมาก่อนนะคะก็คือหนูนะคะ ก็คุณพ่อก็ฝึกหนูมากับลูกชายนะคะฝึกทั้งความอดทนนะคะแล้วก็ ความขยันนะคะ เพราะคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ฝึกตอนนี้นะคะแล้วแก่ไปแล้วอายุเยอะกว่านี้ล่ะจะเป็นยังไงนะคะคุณพ่อเขาจะเป็นห่วงลูกสาวมากที่สุดนะเพราะว่าลูกสาวเป็นคนที่ใช้เงินสิ้นเปลืองนะคะใช้เงินก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะคุณพ่อจะเป็นห่วงนะคะคุณพ่อเคยพูดให้ฟังอยู่ว่า อย่างเบอร์ดี้พ่อไม่เป็นห่วงหรอกพ่อจะเป็นห่วงลูกสาวมากกว่าค่ะเป็นห่วงหนูมากกว่า กลัวว่าในอนาคตหนูจะไม่มีเงินเก็บเหมือนกับน้องนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนที่ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะก็ถามว่าประหยัดไหมก็ประหยัดอยู่นะคะแต่ว่าจะ เสียเงินไปกับของไร้สาระมากกว่านะคะ แต่ก็หนูถูกฝึกฝนมาแบบเป็นลูกผู้ชายเลยค่ะทั้งฝึกความอดทนนะคะแล้วก็ ฝึกอะไรมากมายค่ะเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ค่อย เรื่องงานบ้านหนูจะไม่ค่อย ถนัดนะคะเช่นทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะทำกับข้าวก็รสชาติก็กินไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าเรื่องตัดหญ้าหรือว่าเรื่อง อะไรที่ใช้ กำลังนะคะที่ใช้แรงนะคะอันนี้จะถนัดมากๆเลยนะคะเรื่องตัดหญ้าเรื่องเก็บหลักช้างนะคะยิ่งแต่เรื่องช้างนี้ ยิ่งแต่ถนัดเลยนะคะ รู้ก็ถามว่ารู้ไหมก็รู้เยอะพอสมควรอยู่นะคะก็เพราะว่า อยู่กับคุณพ่อนะคุณพ่อเขาสอนเยอะนะคะทั้งการดูช้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็ คุณพ่อจะบังคับเลยนะคะก็คือต้องไปกับพ่อนะคะไปตัดหญ้าก็ต้องไปกับพ่อไปเก็บหลักก็ต้องไปกับพ่อนะคะแต่คุณพ่อเขาไม่ใช่ว่า ให้เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะคะคือพ่อเขาจะดูอาการด้วยนะคะ อาการอย่างนี้ก็เข้าเก็บได้อาการ อีกอาการหนึ่งก็เข้าเก็บไม่ได้นะคะ เนี่ย เห็นไหม นะไม่ยอมเด้อถ้าพี่หนุ่มโยนใส่น้องอย่างนี้อีกเด้อ แต่เมื่อกี้เขาหยอกกับเจ้าโก้นะคะนี่เจ้าโก้เห็นคุณน้ามาเงียบกริบเลยนะคะ หันมามองแบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะพี่โก้หนูมีคลิปเหมือนกันนะตอนพี่โก้กระโดดมาหาพี่หนุ่มนะพี่โก้นะคะ หืม
ว้าวเงินใคร
<laughs>
ไม่เอาบอก
เออเอา
เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาเอง
อันนี้คืองาขาวมากๆเลยนะคะนี่ แต่ว่าตัวจะมอมแมมหน่อยเพราะว่าตอนเช้าอากาศมันหนาวนะคะ อาบให้ครั้งเดียวก็คือตอนสายๆนะคะ นี่นะคะดินก็ยังเปียกอยู่เลยนะคะ แล้วก็ส่วนตอนเย็นเราจะไม่อาบน้ำให้เขานะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวที่นอนเขาจะแฉะแต่เขาไม่มีที่นอนนะคะ แต่เขาจะไม่มีที่กินด้วยนะคะ <laughs> เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้เลยนะคะ พี่หนุ่มอันนี้ก็พี่หนุ่มเขาตัวอ้วนมากๆเลยนะคะ นี่ถ้าขัดตัวให้เขาดีๆเขาก็ตัวดำนะ เพราะว่าเราบำรุงเขาเต็มที่นะทั้งร่างกายแล้วก็สีผิวนะคะ แล้วให้เขากินมะขามเปียกนะคะ เพื่อให้สีผิวเขาสวยนะคะ ส่วนเจ้าโก้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นตัวนะคะ เริ่มขึ้นตัวทั้งสองเชือกเลยนะคะ ก็คือ ถ้าเราถ่ายมุมดีๆนะคะ ก็คือมุมที่เห็นตัวเขาแบบชัดเจนนะคะนี่แบบนี้ก็จะเห็นว่าเขาอ้วนใช่ไหมคะ มันจะอาจมีบางมุมนะคะที่ถ่ายไปแล้วจะตัวผอมๆนะคะแต่ที่จริงตัวเขา อ้วนขึ้นมากๆเลยนะคะ มีเนื้อมีหนังมากแล้วก็ท้องเขานะคะ เมื่อก่อนเราจะเห็นกระดูกตรงสะโพกเขานะคะแต่ตอนนี้ก็คือ เนื้อหนังมังสาเขากลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาร่าเริงเหมือนเดิมแล้วนะคะ ไม่ใช่พี่หนุ่มโรคซึมเศร้าเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็ไม่อันตรายเท่ากับตอนที่คุณพ่ออยู่นะคะ เพราะว่าตอนคุณพ่ออยู่พี่หนุ่มนี้เขาจะรับผสมพันธุ์นะคะ ส่วนตอนนี้เราก็ไม่ได้เดินสายผสมพันธุ์เหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้เราให้พี่หนุ่มเขาเป็นสายบันเทิงนะคะ เห็นพี่หนุ่มเขาเล่นอย่างนี้ก็ดีใจหน่อยนะคะ แต่ว่าจะดีใจกว่านี้ถ้าพี่หนุ่มไม่โยนก้อนหินใส่นะคะ
<laughs>
<laughs> ก็ ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมคะ ก็เล่นตามภาษาเขาเนาะ แล้วก็อีกอย่างเขาสมบูรณ์ด้วยเนาะ ก็ธรรมดานะคะ ถ้าอีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่าช้างเล่นกลนะคะ
เล่นแล้วก็น้ำไม่อยู่เนาะ
ใช่ค่ะอันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝาก
บนสูงบนสูงมามามาเบนมา
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ
บน สูงบน
สวัสดีแล้วพี่หนุ่มสวัสดีครับ
สูง ครับเสียง เสียงเสียงนี่
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้เสียงปกตินะคะ แต่ตอนที่คุณน้ามานี้เขารู้นะคะว่าเขาทำผิดเขาเลยทำเสียงสองนะคะ ก็นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ